เวียนเนี่ย
เราบ่มักกล้อง เอาคือเว้าลาวคือได้เว้าเว้าส่วย
เล่าก็ได้ช่วยก็ได้
ลาวก็ได้ส่วยก็ได้
ได้หมด
เอาอ้อยต้นหนึ่งบอกอ่ากล้วยต้นหนึ่ง
ถ้ามีเงิน ถ้ามีเงินแสนหนึ่งก็พอจัดอยู่
โอ้โหถ้ามาเกิดได้จะหอดแสน
ผู้ใดอีกน้อวะอย่าเอาช้างผูกใส่คันนาเขาเด้อเขาวะเขาประกาศไหม
มึงอะแล้ว
เฮาเอาไปผูกใส่คันนาเลยวะแต่ว่าคันนาเจ้าของ
เออ เอาสั่ง
เออขนาดจะโกง
คันนอกเจ้าของใบนาใช่ใบนาชื่อคุณไหม
เออไม่ใช่นะใบนาชื่อเก๊กนะ
เออ ใบนาชื่อใคร
ชื่อตาตุ๋ย
เออชื่อตาตุ๋ย
เฮ้ยไม่มี
เฮ้ย
เป็นที่สปก
นี่สปกเหรอ ครับวันนี้เราก็มาเล่นกับ อ่า ตาทองใบนะฮะ แล้วก็มาเล่นกับ
ไอ้รุ่นไปใส่วะ
อ่า แฟนน้องบัวบานนะ
เยี่ย
เยอะ
แม่นบ่
อืม
เอาหันหน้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 าไปหา
แฟนน้องบัวบาน
อันนี้อะไรนี่บัวอะไรนี่
อันนี้บัวตูม
บัวตูม
อืม
อืมบัวตูม
แล้วคุณตาไปไหนครับคุณตา
นู่นอยู่ข้างในขึ้นมาจากไหน
ทำอะไรยังไม่รู้นะคุณตา คุณตาทำอะไร สวัสดีอู้หอยแท้ๆนี่สิหอยแน่นอนทำหอยกินแน่นอน อะไรเกาะ ฮะ
โอ้ย
ได้หอยเหรอ หอยเชอรี่ป่ะดิเอามาจะใส่ โอ้ หอยเชอรี่หากินยากนะครับ ทุกวันนี้ อืม ไม่ได้หากินได้ง่ายเหมือนสมัยแต่ก่อนเด้อ
เขาเรียกกันเลยบ่
ฮะ
เขาเรียกกันเลยบ่
เลี้ยงอีหยัง
อ้าววันเกิดเนาะ
เลี้ยงเรียบร้อยแล้ว
อืม
เลี้ยงมาเกิดเรียบร้อยแล้ว
เราครึ่งเราเอ่อเบียร์หนึ่งลัง
บ่บ่ฮู้บ่มีเบียร์ล่ะเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข
อืม
อืม เราว่าเกิดท่องใบดิบ่จัดได้บ่เจ้า
บ่มี
ฮะ
บ่มีเงิน
เว้าหาอะไร
อ้าวก็บ่มีเงินจัดเนาะ
วันเกิดท่องใบเกิดเมื่อใดฮะ
เกิดวันจันทร์
วันจันทร์ที่เท่าไหร่
ที่สิบสอง
สิบสองเดือน
เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองเดือนนี้ด้วยกัน
เดือนนี้
วันจะวันที่สิบสองที่ฮอดเนี่ย มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยนะวันเกิดท่องใบ โอ้โห
บ่มีเงินจัดจัดจัดอิหยังเท่าแล้ว
อ๋อเฒ่าแล้วบ่ได้หาวคือเด็กน้อย
บ่
ผู้เฒ่าบ่มักเป่าเค้กอืม เป็นจั่งซั้นไปอีก
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบ่มีเงินสิให้ลูกลูกหลาน
อ๋อ
บ่ต้องจัด
บ่ต้องจัด เอาอ้อยต้นหนึ่งบอกอ่ากล้วยต้นหนึ่ง
ถ้ามีเงิน ถ้ามีเงินแสนหนึ่งก็พอจัดอยู่
โอ้โหเอามาเกิดได้จ้าหอดแสน
เอากระแจกคนละห้าร้อยห้าร้อยสร้างทั่วทั่วไปมัน
โอ้โห สร้างรอยโต เอาเอาแบบอลังการเลยแม่นบ่
เออ
ช้างลอยเชือก อ่า ร่วมขบวนพายทองใบยังสิบ่
อืม
โอ้โห ตัวละหาร้อยหาร้อยหาร้อยเลยนะ
อืม
ไอ้เหี้ยธรรมดานี่
มันบ่มีเงินอย่าไปจัด
นี่
จัดแล้วมัน
สร้างสร้างผมนี่บัวบานนี่ช้างไปร่วมงานหนึ่งร้อยกว่าเชือก
เออ
ธรรมดาว่าบัวบาน
เงินเงินหมดไปเท่าใดแล้วล่ะ
ฮะ
หมดไปเท่าใดแล้ว
งานสร้าง
ไป
เอาอีเลียวเนาะงานสร้างแหม
เออ
เออบ่ได้จ้างเขาได้ล่ะ
อืม
เขาไปเอง
เออ
ฮะเขาไปเอง
โอเค
เสือ เพรู้หรอกว่าทองใบเกิด เดือนพฤศจิกาวันที่สิบสอง
ว่าไง
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหม
แม่นบ่
อีกสามมื้อ
เรามักตัวอย่าไปเชื่อเรา
แม่นบ่
หือ
เอาตัวเอาอีหลีนี่
บ่ได้ตัว
นี่ เดือนพฤศจิกากับเดือนสิบสองกันตัวแม่นบ่
อืม
อีกสามมื้อได้เสือ
ได้ไหนเล่าวะ
แล้วว่าตอนมีเงินแสนหนึ่งถึงจัดได้แล้ววะ
ได้ไหนเล่าวะ
เดี๋ยวจัด
บ่จัดแล้วบ่มีเงิน
บ่จัดแล้วบ่มีเงิน
แสนหนึ่งอะยืมเจ้าของแหน่ห้าหมื่น
ดู เอาไปเฮ็ดหยังหาหมื่น
ก็บอกเห็นตัวหัวไปเนาะหาเสือเราตัวอะไร
เออ
บ่ตัวสู้กับคิวแล้วนั่น
ฮัลโหลครับ
อืม
สิไปซื้อโซ่
เอาหยังแสนหนึ่งเอาห้าแสนเลย
เออห้าแสนเลยแฮงดี
ฮัลโหล
เอาห้าล้านบ่
ฮะ
โอ้เอาดอก
ฮะ
แต่เอาหาล้าน
ฮะ
เพิ่งรู้นะฮะว่า คุณตาทองใบเนี่ย เกิดวันที่สิบสองพฤศจิกาของทุกปี
เฮ้ยรหัสอิหยังก็บอกคนว่าเขาส่งมา
ออยให้คุณตาทองใบกินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นหลานคุณตาทองใบนะครับ มีแต่ผู้หญิงเลยนี่ก็ผู้หญิงผู้หญิงครับ แต่คนนี้ไม่เคยเห็นครับผม
อันนี้
อันนี้เป็นหลานสาว
หันหน้าไปหาอายโอ้ยเป็นยัง
ทางไหนครับนี่ เรามามากล้อง เอาคือบอกเล่าคือไปบอกบอกซวย
เล่าก็ได้ช่วยก็ได้
เล่าก็ได้ช่วยก็ได้
ได้หมด
อันนี้เป็นหลานสาวคนแรก
หลานสาว คนสอง คนที่สอง
คนที่สอง
คนแรกคือลูกลุงโม่ ลูกเมียเก่าเขานะ
เดี๋ยว อ๋อ
ลูกเมียเขาเขา
โอ้งงเลยครับ ผมงงเลยอะอ่าลูก ลูกคนอ่าหลานคนแรกอ๋อได้เมียสองคน
ลุงโม่เขาได้เมียสองคน ลูกคนเมียคนแรกเขาได้ลูกสองคน ผู้หญิงกับผู้ชายแล้วก็คนใหม่นี่เขาก็ได้ตัวเล็กกับ
อ๋อ อ๋อ เอาอย่างนี้
อืม
คุณตารุณมีหลานผู้ชายกี่คน
มี อาฟิล์ม
เออ
อาอ้อม
เออ
อาเบน
เออ
อาอากอบ
เออ
อาเซเว่น
เออ
อาเบอร์ดี้
ปาดหกคน
หกคน
หลานผู้หญิงเด้
ผู้หญิงมีมีเบล มีปลาง
เออ
มีองุ่น
เออ
มีนี่
ผู้สาวบัวบาน
แมน
โอ้สี่คน
สี่คน
แต่ส่วนหลายเห็นแต่หลานผู้หญิง
ร้านไม่ยิ่งหลายดิ เอ้ยไม่ใช่ร้านผู้ชายมันไม่ค่อยมาไง
แม่น สี่คนเอง อ๋อหลานผู้ชายบ่บ่ค่อยได้มา
ค่อยมา แต่
อืม
ร้านญี่ปุ่นเพิ่นก็ไปเรียนอยู่ปีสองปีสามละมั้งน้องบุญก็ไปเรียน
อืม ผมเห็นเห็นแต่ เห็นแต่นั่น เห็นแต่นี่นะครับ
อันนี้ถ้าปิดเทอมถึงจะได้มา
อ๋อไปเตือนกันได้มา อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
สิบเจ็ดจ้ะ
สิบเจ็ดปีมมห้า
ห้า
มห้าอ๋อเรียนอยู่ไส
ปีนี้แหละ เรียนอยู่บางกะปิ
เอ๊ะแต่แต่แต่มื้อนั้นเห็นเด็กน้อยฝาแฝดมา
กรุงเทพ
เขาบอกว่าเรียน เรียนกับ
ใช่เพื่อนกลาง
เอาเพื่อนเพื่อนปาง
ใช่
จากบ้านกะปิเป็นฝาแฝด
เป็นแมน
โตค่ำๆจังหน่อยงอเป็นหมู่กัน
แมนเขาควบบุรีรัมย์เขาไปเรียนที่เดียวกันเขาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยว่าพ่อใหญ่น้องปลางอยู่พี่เขาก็เลยมาหาพ่อใหญ่
อ๋อ แล้วอันนี้ดิ ฮะ อันนี้อิหยังนี่ อันนี้ ออกก็ยังมันเป็นไว้แท้
โอ้ลูกหาคนของเรา
ว่าน ว่านยางอันนั้นแลนล่มปั้วหัวฟาดพื้น
คันนาอ้อได้ผัวก็สิมีลูกนาอ้ออีก
อันนี้ยังไม่ถึงขวบเลยเดินก่อนขวบ
เออ
เด้เนาะ
แล้ว
อันนี้นาอ้อเราบ่ได้ผัวเราเลยบ่มีลูก ลูกคนยังรุ่นหาคนเอาคือ
ใจ
ยังไม่ถึงขวบ
เบิ่งว่าแม่ละสองแม่ละ
ใจ
เลย
สอง
โอ้ยเดี๋ยวไปหาตาดุลต่อนะครับ ทำอะไร ฮะฮะบักเสือ
ซ้ำคนซ้ำแห้งวะ
อะไรคนสำแห่
เพิ่นเพิ่นฝากซื้อยา
คือยาอหยัง
ยายังเหรอจำอะไรแล้ว
อยาก
แล้วผมลืม
เออ
แกก็เลยวนอยู่นี่
เออ แกก็เลยบ่น
อยากแก้ แก้คลาย
อืม
ขายอะไร
เออ
เส้น
โอ้ยาแก้คลายเส้น
ขายเสร็จหมู
มันเป็นตะคริว
เป็นตะคริว
ยาเบาหวานมันหลายโพด
อืมหมู่บ้านขี่ช้างผู้เดียวเนาะโอ้ล้างช้างก็แม่นตกช้าง
อืมดูเราด้วยนะ
เฒ่าแล้ว เลาเฒ่าแล้ว หมดสภาพแล้ว คุณคิดว่าคุณจะเลี้ยงช้างได้อีกกี่ปีครับคุณตา
สิบปี
เจ้าเว้าหาอะไรสิบปีเจ้าก็แปดสิบเหรอ
ก็ได้คลิปเหมือน
ฮะแปดสิบสิย่างได้บ่มันจะมากองกดกองดากย่างกันบ่โอ้ยเออกินยากินบ่คือบ้านคือเมืองเขา เขาให้กินมันนั่งแคปซูลอืมครับ
ต้นบ่เอายันติดข้อ
ให้มันติดคอ โอ้จั่งซี้ก็มีเนาะ CEO แล้วครับ วันนี้อึดอึดเวียก
ต้องยำให้ละเอียด
อึดเวียกบ่มีเวียกนะครับ
ยาเบาหวานมันหลายพูด
อืม
ยาคลายเส้นไม่มี
อืม
สั่งคนก็ซ้ำสั่งแห้ง
โอ้แต่ยังกินเขาเนี่ยหลายเถอะวะมีปลาแดกบอง มีป่น ปิ้งปลาดุก ส้มผัก โอ้โฮ หลายอย่างมากครับ โอ้ เฮียนี่ อาหารการกินสมบูรณ์ โอเคครับผม อย่าลืมกดไลก์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลาวาช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ 1 ไลก์ 1 แชร์ 1 คอมเมนต์ คือ 1 กำลังใจครับผม สวัสดีครับ